มันจะเป็นไปได้หรือไม่ที่ผมเนี่ยจะมาทำการหาเงินให้ครบ หนึ่งพัน ล้าน จากนั้นก็ใช้เงินที่ผมหาได้ทั้งหมดเนี่ยมาทำการจัดแต่งสวนและก็ renovate ใหม่ทั้งหมด เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็พอจะได้รู้ไปเลยใช่ไหมว่า หลังจากที่ได้มีการอัปเดตใหม่เข้ามาเนี่ยมันมีของเข้ามานั่นก็คือฝั่งนี้ฝั่งนี้เนี่ยมันก็จะเป็นของตกแต่งสวนต่างๆ ซึ่งเขาเรียกว่า cosmetic ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ไปซื้อมาแล้วคุณผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะใช้เงินไปประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านประมาณนั้น แต่มันก็ยังไม่พอไงคุณผู้ชมมันจำเป็นที่จะต้องหาเงินอีกเยอะๆ เพื่อจะเอามาจัดแต่งสวนให้สวยที่สุดเท่าที่ผมเนี่ยจะทำได้ ซึ่งดูจากสภาพสวนของผมแล้วเนี่ยผมคิดว่าจะทำได้แน่นอนเพราะว่าผมมีนี่คุณผู้ชม Moon Melon ซึ่งมันติดสถานะ Disco Celestial Wet แล้วก็ช็อคและก็ต้องขอบอกเลยว่าทั้ง สี่ สถานะนี้เนี่ยราคาคูณของเมลอนลูกนี้ผมคิดว่าน่าจะประมาณ สามร้อย ขึ้น แต่ก่อนที่ผมเนี่ยจะไปเก็บผลไม้ทั้งหมดขายเนี่ยผมขอมาดูไข่ตรงนี้ก่อนเฮ้ยแต่เดี๋ยวฝนตกเพราะฉะนั้นแล้วเป็นฤกษ์งามยามดีที่ผมเนี่ยจะมาทำการเปิดไข่ในเอก่อนเลยอันนี้กดเปิดไปเลยได้ไรขอแบบเจ๋งๆหน่อยขอแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ โอ้โหเม่นได้เม่นเฉยเลยโธ่เอ้ยได้มาไม่รู้กี่ตัวต่อกี่ตัวแล้วไอ้เม่นตัวนี้อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเริ่มที่ไข่ต่อไปแล้วกัน แต่ว่าไข่ legendary ของผมเนี่ยมันยังไม่พร้อมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเปิดแค่ไข่ Bug Egg ก่อนเท่านั้นกดเปิดไปเลยสั่นแล้วเฮ้ยสั่นแล้วได้อะไรเฮ้ยเฮ้ยได้มดเฮ้ยแต่มดนี่ก็ยังไม่เคยได้นะมันก็ดีเหมือนกันเดี๋ยวเราจะลองเอามดมาลงไปดูซิว่ามดเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอานกฮูกขึ้นมาก่อนเอานกฮูกขึ้นมานี่มดลงมาแล้วแล้วก็มากดดูมดซิว่ามดมีความสามารถอะไรเขาบอกว่ามันมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เราเนี่ยจะทำการเก็บผลไม้เหล่านี้แล้วมันก็จะได้แบบ double ผลไม้แต่ว่าโอกาสมันจะยิ่งน้อยลงคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นผลไม้ที่เป็นระดับสูงสูงอย่างเช่น Moon Melon พวกนี้แต่ว่าตอนนี้เรามาเริ่มที่ Moon Melon อันนี้เลยคุณผู้ชมเอาเฮ้ยเก็บผิดมาเก็บโดนอะไรวะเนี่ยมาเก็บโดนอันนี้คุณผู้ชมเฮ้ยอันที่จริงผมจะเก็บลูกใหญ่อันนี้นะแต่ไม่เป็นไรลูกเล็กนี่ก็พอได้แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเอาไปลองเช็คราคาดูซิว่าราคามันจะเท่าไหร่ หกล้านโอ้โหหกล้านเองอ่ะโอ้โหแล้วตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วเนี่ยจากนั้นเนี่ยผมจะกลับมาที่เมลอนลูกใหญ่อันนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวขอเล็งก่อนนะขอเล็งแบบแม่นๆเลย อ่ะเก็บมาแล้วนี่คุณผู้ชมโอ้โหลูกใหญ่นะคือมันเป็นแบบ overgrow อ่ะคือแบบไซส์ใหญ่กว่าปกติเดี๋ยวเอามาลองดูราคาดิ ยี่สิบหกล้านเองเฮ้ยมันยังไม่แพงขนาดนั้นหรอแล้วมันจะได้หรือเปล่าเนี่ยพันล้านวันนี้เนี่ยฮะเฮ้ยโอ้โหลูกนั้นอุตส่าห์ดองไว้ตั้งนานได้แค่ยี่สิบหกล้านแต่มาดูเห็ดได้ไหมเห็ดเดี๋ยวขอดูเห็ดหน่อยเห็ดอันนี้เนี่ยติดทั้งสถานะ Disco Frozen แล้วก็ช็อคอ่ะเก็บมาซึ่งเห็ดเนี่ยเป็นอะไรที่แพงที่สุดที่ผมเนี่ยมีเลยนะเดี๋ยวเอามาเช็คราคาดูซิ ห้าสิบเอ็ดล้านโอ้ยไม่แพงมากนี่ว่าคุณผู้ชมห้าสิบเอ็ดล้านเองหรอเอาเฮ้ยตอนนี้มีสายฟ้า lightning มาเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมไปดูตรงนี้ก่อนร้านเกียร์ตรงนี้นะเพื่อผมเนี่ยจะมาซื้อ lightning rod ถ้าเกิดว่ามันมีขายดูซิมีป่ะโอ้โหไม่มีเลยไม่มี lightning rod เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยู่กันไปแบบตามมีตามเกิดนะเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามี lightning rod อีกนะไอ้ผลไม้มะม่วงพวกนี้เนี่ยมันมีโอกาสนะที่มันจะติดสถานะช็อคเพิ่มเข้าไปอีกอะ่ะเพราะว่าบางลูกเนี่ยมันติดแค่สถานะ celestial เท่านั้นแต่ตอนนี้เมื่อกี้สายฟ้าฟาดตรงนี้มีอะไรแปลกไปไหมเฮ้ยสายฟ้าฟาดโอ้โหสายฟ้าฟาดใส่เห็ดของผมเฮ้ยคุณผู้ชมโอ้โหเห็นไหมแบบเน้นๆเลยอ่ะเห็ดของผมแบบสายฟ้าฟาดแบบรัวๆเลยอ่ะดูดูดูโอ้โห ตอนนี้เห็ดเรืองแสงเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะรอให้วันที่มีสายฟ้าฟาดเนี่ยมันหมดไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการเก็บทั้งหมดเลยและตอนนี้ขออัปเดตหน่อยผมมีอันนี้คุณผู้ชมเขาเรียกว่าต้นถั่วยักษ์ซึ่งมันก็ไม่ได้ยักษ์มากหรอกและผมเนี่ยก็ไม่ได้หวังว่ามันจะยักษ์ด้วยเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยอยากได้อันที่มันแบบยักษ์ยักษ์ไงคือถ้าเกิดว่าต้นสูงแล้วเนี่ยมันเก็บยากแค่นั้นเองแต่ตอนนี้เนี่ยถึงเวลาของเห็ดและเห็ดเหล่านี้ผมจะต้องทำการเก็บมาเลยเพราะว่ามันติดสถานะช็อกแล้วก็นู่นนี่นั่นมันช็อกอ่ะคุณผู้ชมดูดิเห็นไหมมันเรืองแสงสักขนาดนี้อ่ะเรียบร้อยผมเก็บเห็ดมาทั้งหมดแล้วจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปขายเลยครั้งนี้เนี่ยผมจะไม่เช็คราคาอะไรแล้วเดี๋ยวผมไปขายหมดเลย ห้าร้อยล้านโอ้แม่เจ้าคุณผู้ชมผมได้มาห้าร้อยล้านถึงแม้ว่าลิงเนี่ยมันจะไม่ refund ผลไม้มาให้ผมก็ตามซึ่งตอนนี้เนี่ยเงินของผมมีอยู่ที่แปดร้อยล้านแล้วเฮ้ยแปดร้อยล้านแล้วนะคุณผู้ชมและมันก็ยังเหลือผลไม้อีกเพียบเลยเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่า หนึ่งพัน ล้านเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยสำหรับผม <laughs> โอเคเรามาเก็บกันต่อเลยมานี่ไล่เก็บไปเลยไม่ต้องเสียดายแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะมันมีการก๊อปปี้ผลไม้ให้กับผมด้วยเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าดูไม่ทันไอ้มดที่ผมเลี้ยงไว้มันก๊อปปี้ผลไม้ให้ผมเออเลี้ยงมดนี่ก็ดีเหมือนกันนะมาแล้วมาขายรอบที่สองซึ่งครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเกินห้าร้อยล้านหรือไม่กดขาย หนึ่งร้อยห้าสิบล้านและมันก็ได้ refund กลับมาเพียบเลยคุณผู้ชมถึงแม้ว่าจะไม่ได้ห้าร้อยล้านนะแต่มันก็หนึ่งร้อยห้าสิบล้านไงซึ่งตอนนี้เงินมี หนึ่งพัน ล้านแล้วแต่ขอมาดูไอ้พวกเมลอนพวกนี้หน่อยซินี่ไอ้ของที่แบบว่าของเล็กๆน้อยๆพวกนี้ก็เก็บไปให้หมดนะโอเคฝั่งนี้เนี่ยมันน่าจะหมดแล้วคุณผู้ชมครึ่งนี้เนี่ยหมดไปแล้วนะแต่มันยังเหลืออีกหนึ่งครึ่งซึ่งครึ่งนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เรามาขายรอบที่สามกันดูซิสองร้อยยี่สิบเจ็ดล้านโอ้แม่เจ้าได้มาอีกสองร้อยยี่สิบเจ็ดล้านตอนนี้มีเงินเท่าไหร่ หนึ่งจุดสอง บี แล้วคุณผู้ชมซึ่งคนอื่นเนี่ยเขาก็มีถึง หก บี เลยนะแต่ผมเนี่ยไม่อิจฉาหรอกใครทำเยอะก็ได้เยอะใครทำน้อยก็ได้น้อยแค่นั้นเองและดูคุณผู้ชมมะพร้าวของผมเนี่ยตอนนี้ยังกระติดไฟดิสโก้นะดูดิยังกระอยู่ในงานปาร์ตี้ผลไม้แบบว่าติดสถานะดิสโก้สถานะช็อกสถานะนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดซึ่งผมเนี่ยก็จะมาเก็บไปเลยเก็บมาให้หมดนะไม่ว่าจะเป็นดิสโก้ดิสโก้ดิสเกงดิสแกด หกสิบห้าล้านเนี่ยคุณผู้ชมจากนั้นมันก็ถึงเวลาแล้วคุณผู้ชมซึ่งผมเนี่ยจะมาทำการ expand garden หรือว่าขยายสวนก่อนเลยใช้เงินสองร้อยห้าสิบล้านแต่ว่าตอนนี้ขออัปเดตหน่อยเงินของผม หนึ่งพันสามร้อย ล้านแล้วนะนั่นหมายความว่าภารกิจแรกเนี่ยในการหาเงิน หนึ่งพัน ล้านเนี่ยสำเร็จแล้วจากนั้นเราก็มากดขยายสวนตรงนี้เลยคุณผู้ชมสองร้อยห้าสิบล้าน นี่ขยายออกมาแล้วโอ้โหได้มานิดหน่อยถือว่าไม่แย่นะเพราะว่าเออมันแค่สองร้อยห้าสิบล้านไงจะเอาให้ใหญ่แค่ไหนอะที่ดินมันแพงนะเฮ้ยที่ดินในเกมนี้มันไม่ใช่ถูกๆมาอีกฝั่งหนึ่ง Expand Garden อ่าเรียบร้อยคุณผู้ชมส่วนของผมยิ่งใหญ่ขึ้นแล้วใหญ่แบบว่าใหญ่แบบไม่ธรรมดาจากนั้นเนี่ยเรามาทำการย้ายผลไม้กันย้ายต้นไม้นะไม่ใช่ผลไม้นี่เอามาย้ายไว้ตรงนี้เดี๋ยวขอหมุนหน่อยหมุนให้แบบว่ากิ่งมันอยู่แบบดีๆนะอ่ะนี่แบบนี้คุณผู้ชมแล้วก็วางลงไปโอเคหนึ่งต้นนะจากนั้นก็จะเป็นต้นองุ่นเหรอองุ่นก็มาวางไว้ตรงนี้สิแล้วก็เป็นต้นพริกต้นพริกเนี่ยผมจะให้มันอยู่กับต้นองุ่นเพราะว่ามันเป็นแหลงเดียวกันนะนี่ <laughs> โอเคแต่มันยังเหลืออีกเยอะเลยสิคุณผู้ชมเหลือเพียบเลยนะโอ้โหซึ่งมันแบบว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่ใช้เวลานานพอสมควรเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะรีบเลยแล้วกันนะไปแบบรีบๆเลยไม่พูดไม่จา อ้าวคุณผู้ชมตัดภาพมาอีกทีผมเนี่ยกำลังรื้อสวนของผมอยู่เลยนะตอนนี้เนี่ยมันก็อยู่ในขั้นตอนนี้แล้วแต่ว่ามันมีร้าน Blood Moon มาคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมมันมี shop มาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอมาแวะหน่อยละกันว่ามันจะมีอะไรนะเอ่อดูเซโอ้โหมี Blood Banana แล้วเราก็เหมามันเลยแล้วก็มีอะไรอีกมี Star Caller Star Caller ก็ดีนะก็ใช้ไปเหอะ Star Caller เนี่ยซื้อไปเลยเพราะว่าตอนนี้รวยมาแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวกลับมาจัดสวนกันใหม่แล้วมาดูซิว่าสวนผมเนี่ยจะไปถึงไหนซึ่งตอนนี้มาอยู่ขั้นตอนของการวางน้ำตกคุณผู้ชมมันเป็นน้ำตกกบนะเนี่ยเห็นไหมน้องกบไปไปกันต่อแบบรัวๆเร็วๆโอเคคุณผู้ชมตัดภาพมาอีกทีนะตอนนี้เนี่ยสวนของผมก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหน่อยแล้วนะซึ่งผมเนี่ยจะเน้นใช้งานแล้วก็เน้นสวยงามประมาณแบบ roleplay ในชีวิตจริงอ่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นในชีวิตจริงนะผมก็จะสามารถมานั่งตรงนี้ได้เขาเรียกว่ามานั่งนะแล้วก็ผมเนี่ยก็จะชื่นชมเห็ดเรืองแสงอันนี้คุณผู้ชมพร้อมกับน้ำพุที่มีกบเป็นรูปปั้นจากนั้นเนี่ยด้านหลังเขาจะมีเขาเรียกว่าเตาที่เอาไว้ทำอาหารเออแล้วก็จะมีร่มด้วยนะถ้าเกิดว่ามันมีฝนตกหรือว่าแดดออกเราก็นั่งหลบร่มแบบนี้นี่เห็นไหมฝนก็ไม่โดนเราแดดก็ไม่โดนเราแต่มันยังไม่จบเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปโรยกันต่อ โอเคตอนนี้เนี่ยสวนของผมเนี่ยมีที่แบบว่ากว้างขวางมากมายให้สัตว์เลี้ยงทั้งห้าของผมเนี่ยวิ่งเล่นไปทั่วเลยแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ทำการวางของฝั่งนี้เลยนะผมวางไปแค่ตรงนี้เองซึ่งผมคิดว่าผมจะเอาของบางอย่างคุณผู้ชมมาวางไว้แบบนี้นะอันนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าตู้โชว์อะไรสักอย่างอ่ะของด้านในเนี่ยน่าจะเป็นขวดแก้วหรือว่าอะไรนะผมก็ไม่มั่นใจนะผมจะมาวางไว้กับต้นไม้ที่ระดับแรที่สุดในตอนนี้นะคือต้นถั่วของเราแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เสร็จไงคือมันยังขาดแสงฟงแสงไฟอะไรอีกเออเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาติดแสงไฟหน่อยแล้วกันนะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งอันดีไหมแบบนี้เลยเหรอเฮ้ยคุณผู้ชมไฟตะเกียงแบบเด่นๆเลยอ่ะใครเข้ามาไม่เห็นให้มันรู้ไปสิแต่ดูเหมือนว่ามันจะแสงแรงเกินไปหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาออกหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมเอาออกไปสักอันนึงนะอ่ะเอาออกไปหนึ่งอันเหลือแค่หนึ่งอันก็พอคือถ้าเกิดว่าแสงมันเยอะเกินเนี่ยมันจะดูไม่ดีแล้วก็เดี๋ยวเรามาย้ายตรงนี้มาไว้ตรงประมาณแถวด้านหลังตรงนี้แล้วกันนะสวยๆหน่อยแบบนี้เลยเห็นไหมสวยๆแบบนี้เนี่ยพอเรามองเข้าไปเนี่ยมันก็จะดูเหมือนว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันกำลังส่องแสงประกายไปยังต้นถั่วของเรา <laughs> โอเคคุณผู้ชมสวยจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวมาเอาอันนี้เขาเรียกว่าบ่อน้ำแล้วกันเออผมจะเรียกว่าอย่างนั้นนะผมจะเอาบ่อน้ำมาวางไว้แถวๆฝั่งนี้แล้วกันเพราะว่าไอ้ของเน้นใช้งานเนี่ยมันจะมาอยู่หลังๆหน่อยนะนี่โอเค วางไว้เลยเป็นบ่อน้ำนะคือมันเป็นของเน้นใช้งานไง จากนั้นเนี่ยเอาร่มมาลงเพิ่มตรงนี้ได้ไหมเออตรงนี้เลยเห็นไหมแต่มันจะบังเกินไปไงเพราะว่าถ้าเกิดเราอยู่ในเมืองหนาวเนี่ยพวกแดดเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาร่มมาวางไว้เออแถวๆตรงนี้ไปก่อนละกันอะวางไว้ก่อนนะแล้วก็จะเอาไอ้โต๊ะนี้โต๊ะนี้อะไรเนี่ยเอาไว้ทำอะไรได้ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะแต่ว่าผมจะเอามาตั้งไว้เป็นประตูแบบนี้แล้วกันนี่ <laughs> เป็นประตูเข้าไปอ่ะโอเควางแบบนี้นะเป็นเหมือนกับประตูทางเข้าไปเนี่ยแบบนี้เข้ามาแล้วก็มาเจอเข้ากับสิ่งที่สวยงามและถ้าเกิดว่าเราเดินออกไปเราก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจได้ตรงนี้เออใช้ได้แล้วเราก็มีป้ายด้วยนี่เราป้ายมาวางดีกว่านะป้ายอันนี้เขาเรียกว่า no trespassing นั่นก็คือห้ามบุกรุกคุณผู้ชมเป็นป้ายห้ามบุกรุกเออมาแปะไว้ตรงนี้นะคือต้องบอกไว้เลยว่าถ้าเกิดไม่มีตั๋วของที่แห่งนี้เนี่ยห้ามเข้าห้ามบุกรุกนี่แบบนี้อ่าวางไว้เลย no trespassing และถ้าเกิดว่ายังไม่เชื่อยังจะมาบุกรุกกันอีกนะเดี๋ยวเจอป้ายนี้คุณผู้ชม beware of dog นั่นก็คือหมาดุวางไว้แบบเด่นๆแบบนี้นะเรียบร้อยคุณผู้ชมฝั่งนี้เป็น no trespassing หรือว่าห้ามบุกรุกส่วนฝั่งนี้เป็น beware of dog หรือว่าระวังหมาดุแต่มันยังไม่เสร็จเหรอเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันยังเหลือตะเกียงอีกใช่ไหมตะเกียงหรือว่าคบเพลิงเนี่ยเอามาวางไว้ตรงนี้แล้วกันคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวเป็นตอนกลางคืนเนี่ยมันจะสวยงามมากขอเล็งหน่อยขอเล็งแบบสวยๆเลยนะวางแบบให้มันประกบกันแบบเป๊ะๆเลยได้ไหมเอ๊ะมันวางยากจังเลยอ่ะตรงนี้ทำไมวางยากจังเลยอ่ะมันไม่เข้าล็อกไม่เข้าเหลี่ยมกันเลยอ่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราวางเท่าที่ทำได้ก็พอแบบนี้ไปโอเคเอาแค่นี้ไปก่อนนะจากนั้นมันยังเหลือตรงนี้ตรงนี้คืออะไรน่าจะเป็นประตูหรือเปล่าเออเหมือนกับประตูนะเดี๋ยวเรามาลองวางไว้แบบนี้ได้ไหมอ่ะตรงนี้วางได้ด้วยเหรอเฮ้ยคุณผู้ชมวางได้แบบว่าทะลุออกมาด้านนอกแบบนี้เลยอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอออ้าวเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะเฮ้ยประตูประตูไม่ได้ช่วยอะไรเลยเราสามารถที่จะแบบว่าเดินขึ้นแบบนี้ได้เลยอะปีนขึ้นไปได้แบบง่ายๆเลยเออไม่เป็นไรแต่ว่าตอนนี้ผมรู้แล้วว่าจะเอาอันนี้มาทำอะไรดีอันนี้เนี่ยเอามาทำเป็นเขาเรียกว่าทางเดินหมุนแบบนี้อ่ะนี่เห็นไหมมันก็จะกลายเป็นทางเดินแล้วเห็นไหม perfect แล้วคุณผู้ชมนี่ perfect แล้วก็มาใส่อีกอันนึงอีกอันนึงก็ทำให้เหมือนกันเลยเป็นทางเดินคล้ายๆท่าเรือนะเราเดินเข้าไปแล้วก็จะมาเจอเข้ากับสิ่งนี้และอันสุดท้ายคุณผู้ชมอันนี้นั่นก็คือคบเพลิงของเราผมจะมาวางไว้ที่ตรงนี้และในที่สุดคุณผู้ชมสวนของผมเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่ามันจะได้แค่นี้แต่มันก็ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ในตอนนี้แล้วเพราะว่าของต่างๆเนี่ยมันไม่พอไงคุณผู้ชมมันยังเหลือของอีกเยอะแยะเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วกันว่าสวนผมเนี่ยมันมีดีอะไรนี่เราเดินเข้ามาแบบนี้นะเดินแบบทะลุปีนขึ้นมาเลยจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเห็นฝั่งนี้ฝั่งนี้เนี่ยมีอะไรเห็นไหมมีกบไงคุณผู้ชมกบที่เป็น fountain หรือว่าน้ำพุแล้วก็มีที่นั่งแล้วก็มีโซนทำอาหารตรงนี้เพื่อใช้ในการพักผ่อนหย่อนใจและก็ฝั่งนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาเราก็จะเจอเข้ากับสิ่งมหัศจรรย์ของสวนของผมนั่นก็คือถ้วย Monster Mash และก็ต้น beanstalk ต้นไม้ที่ระดับสูงที่สุดในตอนนี้และถ้าเกิดเรามาฝั่งนี้เราก็จะเจอเข้ากับอีกหนึ่งล่มซึ่งล่มนี้มีไว้ทำไมนะหรอมีไว้เพื่อให้เราเนี่ยมายืนถ่ายรูปตรงนี้ไงคุณผู้ชมเนี่ยเรามายืนแบบนี้แล้วเราก็ถ่ายรูปได้ไงแล้วก็จะมีล่มมาบังแบบนี้เห็นไหมเนี่ยเราเดินเข้ามาให้แฟนเราเดินเข้ามามายืนตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราเนี่ยก็จะเป็นคนถ่ายรูปให้ตรงนี้ <laughs> roleplay มากๆส่วนฝั่งนี้คุณผู้ชมฝั่งนี้เนี่ยเป็นสวนใช้งานคือถ้าเกิดว่าใครที่จะมาล้างมือหรือว่ากระหายน้ำเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบ่อน้ำบาดาลที่ใสสะอาดยิ่งกว่าน้ำแร่ที่มาจากน้ำธรรมชาติส่วนคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะไปแล้วบ๊ายบาย